วิธีการดูแลคิ้วหลังจากที่เลเซอร์ลบคิ้วออกจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรบ้างคลิปนี้คุณน้ำมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะคุณน้ำ Bellezza Academy นะคะสำหรับคลิปนี้คุณน้ำก็จะมาบอกวิธีการดูแลตัวเองหลังจากที่เราไปเข้าคอร์สเลเซอร์ลบคิ้วออกหรือใครก็ตามที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการลบคิ้วอยู่ก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อศึกษาข้อมูลได้เลยนะคะการเลเซอร์ลบคิ้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการแก้ไขคิ้วที่เราเคยสักมาแล้วใครที่มีปัญหาในการสักคิ้วมาแล้วอาจจะทรงไม่ถูกใจหรือว่าอยากจะเปลี่ยนสไตล์ในการสักหรือสีที่สักมาเนี่ยของเก่ามันไม่สวยแล้วอาจจะเริ่มเขียวหรือว่าเข้มเกินไปเนี่ยนะคะการเลเซอร์เนี่ยสามารถที่จะช่วยให้สาวๆหรือว่าหนุ่มๆเนี่ยไม่ต้องทนอยู่กับคิ้วที่เราไม่ชอบได้เป็นอย่างดีค่ะการลบคิ้วจริงๆมันก็มีทั้งหมดสามวิธีด้วยกันซึ่งคุณน้ำเคยอธิบายเอาไว้แล้วในคลิปนี้ถ้าใครที่อยากจะรู้ข้อมูลลึกๆก็สามารถไปติดตามคลิปนี้กันได้เลยนะคะส่วนในคลิปนี้คุณน้ำก็จะแนะนำวิธีการดูแลตัวเองหลังจากที่เราเพิ่งไปเลเซอร์มาเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วเนาะว่าหลังจากที่เราเลเซอร์เนี่ยอาจจะมีอาการปวดหรือว่าอาการแสบหรืออาการบวมเกิดขึ้นได้ดังนั้นการเลเซอร์อันดับแรกเลยที่สาวๆหลายๆคนที่เข้าคอร์สลบคิ้วอยู่เนี่ยจะต้องเตรียมก็คือตัวเจลประคบเย็นนั่นเองค่ะหน้าตาลักษณะแบบนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ที่ตามร้านขายยาทั่วไปนะคุณน้ำแนะนำให้มีติดตู้ไว้สักสองอันค่ะแล้วก็แช่ฟิตเอาไว้เลยนะหลังจากที่เราเลเซอร์มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลับถึงบ้านนะคะก็ให้นอนหัวสูงนิดนึงค่ะปกติถ้าเรานอนหมอนแค่ใบเดียวก็เสริมเป็นสักสองใบเพราะว่าหนึ่งเลยจะช่วยลดอาการบวมได้เพราะให้แผลเนี่ยมันอยู่สูงกว่าหัวใจแล้วก็เอาตัวเจลประคบเย็นที่เราแช่ฟิตไว้เนี่ยมาประคบบริเวณคิ้วของเรานะคะจะช่วยลดอาการปวดแสบปวดร้อนได้ดีมากๆแล้วก็ช่วยลดบวมได้ด้วยคุณน้ำเสริมทริคให้นิดนึงนะคะว่าให้ใช้กระดาษทิชชู่ม้วนใหญ่นะพันเอาไว้สักนิดนึงเพราะว่าจะได้ซับเอาน้ำที่มันเป็นไอน้ำเนี่ยหลังจากที่เราเอาออกมาจากตู้เย็นใช่ไหมจะได้ไม่เปียกหน้าเรานะคะใครที่ผิวบางก็อาจจะห่อให้มันหนานิดนึงเนาะจะได้ไม่รู้สึกเย็นเกินไปค่ะความเย็นเนี่ยให้เลือกเอาที่เราแบบสบายสบายผิวนะคะเพราะว่ามันจะต้องแช่พักไว้ที่หน้าของเราเนี่ยประมาณสักสิบห้าหรือว่ายี่สิบนาทีดังนั้นความเย็นจะต้องไม่เย็นจนเกินไปจนเรารู้สึกปวดหรือว่าทรมานมันควรจะต้องเป็นฟีลลิ่งที่แบบเย็นสบายแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายคุณน้ำแนะนำว่าให้ประคบหลังจากที่เราไปเลเซอร์มานะคะอาจจะยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกหรือประมาณสักสองวันก็ได้เนาะหรือถ้าใครที่ยังมีอาการปวดบวมอยู่ก็สามารถประคบต่อเป็นวันที่สามหรือวันที่สี่ก็ได้จนกว่าเราจะรู้สึกดีขึ้นนั่นเองส่วนเรื่องของวิธีการทำความสะอาดนะแนะนำว่าให้ใช้น้ำเกลือที่เราหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปหรือร้านขายยาก็ได้นะคะน้ำเกลือล้างแผลนี่แหละค่ะถ้าใครที่ไปลบมาแล้วแล้วมีสะเก็ดเลือดติดหรือว่ามีน้ำเหลืองซึมออกมาเนี่ยแล้วมันแห้งติดผิวเราเนาะให้เราใช้น้ำเกลือเนี่ยแหละค่ะเท ใส่สำลีแล้วก็เอาโปะค้างไว้ที่บริเวณคิ้วสักนิดหนึ่งเพื่อให้ตัวเลือดที่มันแข็งตัวเนี่ยอ่อนตัวลงนะแล้วก็เช็ดออกให้เกลี้ยงเพื่อลดการตกสะเก็ดได้แล้วเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่ามันมีอะไรมาเกาะบริเวณคิ้วของเราแค่ลบมาเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการช้ำหรืออาการห่อเลือดอาการแดงได้อยู่แล้วถ้าเราไม่ทำความสะอาดเลยมันก็จะยิ่งแบบดูคิ้วหนาๆกลางๆไปอีกนะคะก็แนะนำว่าให้ทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือจะดีกว่าช่วยลดการตกสะเก็ดได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะส่วนเรื่องของการโดนน้ำเนี่ยจริงๆแล้วการเลเซอร์คิ้วเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีการลบคิ้วที่ดูแลง่ายมากๆนะคะสามารถที่จะโดนน้ำได้เราก็สระผมได้ตามปกติน้ำไหลผ่านได้เนาะหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จสระผมเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เราซับให้แห้งเช็ดล้างด้วยน้ำเกลือแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่ต้องทาอะไรเลยปล่อยให้เขาตกสะเก็ดแล้วก็แห้งไปเองประมาณวีคที่ สองสามเนี่ยบางท่านอาจจะเริ่มคันเพราะว่าเริ่มตกสะเก็ดพอแผลใกล้หายเนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มคันอยู่แล้วก็เป็นปกติของการ healing ของผิวเราอยู่แล้วแนะนำว่าอย่าไปแกะอย่าไปเกาเขาถ้าใครคันมากๆก็อาจจะใช้มือประคองเขย่าเขย่านิดนึงได้หรืออาจจะใช้มอยเจอไรเซอร์หรือว่าครีมบำรุงผิวของเราเนี่ยแหละค่ะทาบางๆบริเวณคิ้วของเราได้เนาะก็จะช่วยลดการตึงผิวได้เป็นอย่างดีเลยทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือนนั่นแหละค่ะแล้วก็ค่อยกลับไปเลเซอร์ซ้ำอีกทีนึงนะคะเพราะว่าการลบคิ้วหรือว่าการเลเซอร์เนี่ยหนึ่งครั้งมันอาจจะไม่ได้เกลี้ยงทั้งหมดถ้ารอยสักเรามันเข้มมีหลายคนเนี่ยถามคุณน้ำเข้ามาเยอะมากเลยว่าคุณน้ำคะมันจะต้องลบกี่ครั้งจะให้ confirm เลยว่าสามครั้งสองครั้งแบบนี้ไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าปัญหาที่เราเจอแต่ละท่านเนี่ยมันก็จะต่างกันเนาะถ้าใครที่ไปสักมาหลายๆ ครั้งแล้วก็เจอสีตั้งแต่ยุคเก่าๆเลยนะคะสักทับแล้วทับอีกแบบนี้ค่ะจำนวนครั้งในการลบเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นไปตามที่เราสักมานั่นเองเนาะถ้ามันลึกมากก็อาจจะใช้จำนวนครั้งเยอะนิดนึงนะคะส่วนการสักสมัยนี้เนี่ยช่างเขาจะไม่ลงลึกเหมือนสมัยก่อนแล้วก็มีวิวัฒนาการในการสักที่แตกต่างแล้วรวมไปถึงเรื่องของสีสักในยุคนี้ด้วยจะลบได้ง่ายกว่าสียุคก่อนๆมากๆเลยถ้าเราสักในสียุคนี้แล้วก็ไม่ได้ย้ำหลายครั้งเนี่ยค่ะประมาณ สองถึงสาม ครั้งสามารถที่จะเกลี้ยงได้นะคะถ้าใครที่สักมาบางๆครั้งเดียวก็ออกได้เหมือนกันค่ะส่วนใครที่เจอมาหนักๆเนี่ยก็อดทนนิดนึงเนาะเพราะว่ามันจะต้องใช้จำนวนครั้งที่ค่อนข้างเยอะแต่ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่ามากๆเลยเราสามารถที่จะลบเอาสีคิ้วที่เราไม่ต้องการเนี่ยออกได้จนเกือบหมดเลยที่สำคัญไม่ทิ้งแผลเป็นด้วยแต่วงเล็บเราจะต้องทำกับผู้ที่เขาเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญการในการลบคิ้วเท่านั้นนะคะเพราะถ้าหากว่าเราไปเจออุปกรณ์ที่มันไม่ได้เหมาะสมหรือไม่ใช่เครื่องเลเซอร์จริงๆเนี่ยอย่างที่คุณน้ำเคยเล่าไปให้ฟังเนาะว่ามีเคสหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่าช่างเนี่ยบอกว่าเป็นเลเซอร์แต่จริงๆแล้วมันเป็นเครื่องจี้ไฝนะคะซึ่งมันจะต่างกันดังนั้นเนี่ยเราก็ศึกษาหาข้อมูลนิดนึงก็เลือกสถานที่บริการที่เราไว้ใจได้ ดีกว่า หรือเขามีประสบการณ์ในการลบคิ้วแบบนี้เนาะจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงเจออะไรที่มันอาจจะทำให้เราเกิดแผลเป็นได้นะอาการที่เราอาจเจอหลังจากลบคิ้วมาแล้วหนึ่งเลยอาจจะมีอาการบวมบ้างเล็กน้อยหรือถ้าใครผิวบางจริงๆก็อาจจะบวมได้เยอะเหมือนกันเนาะดังนั้นที่คุณน้ำบอกว่าให้นอนหัวสูงแล้วก็ประคบเย็นเนี่ยค่ะมันจะช่วยลดอาการดังกล่าวได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็อาจจะมีรอยแดงห่อเลือดบริเวณคิ้วของเรานะคะดังนั้นเนี่ยการใช้น้ำเกลือในการล้างทำความสะอาดเนี่ยค่ะจะช่วยลดการตกสะเก็ดได้เป็นอย่างดีส่วนใครที่ต้องการแต่งหน้าเนี่ยคุณน้ำก็แนะนำว่าให้ทิ้งให้ผิวแห้งตกสะเก็ดดีก่อนนะคะอาจจะสักประมาณหลังจากเจ็ดวันไปแล้วก็ได้หรือว่าเราก็ลองสังเกตบริเวณแผลของเราดูก็ได้ค่ะถ้าเขาแห้งไม่มีคราบเลือดแล้วเนี่ยก็อาจจะใช้สีฝุ่นหรือว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยกลบๆได้นะคะเพื่อให้เราแต่งหน้าออกไปใช้ชีวิตแบบมั่นใจขึ้นได้เนาะหลังจากที่เราลบคิ้วไปแล้วเนี่ยค่ะควรพักผิวประมาณสัก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันคุณน้ำว่าดีกว่าก็คือเต็มระยะของผิวเราเลยถ้าหากว่าเราไปลบเร็วเกินไปก็ทำให้เรารู้สึกเจ็บได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผิวเรามันยังไม่ได้พักเลยค่ะใครที่ใช้กำลังไฟที่แรงเกินไปก็เสี่ยงกับการเกิดแผลเป็นได้เหมือนกันคุณน้ำก็ไหนบอกว่าการเลเซอร์เนี่ยมันป้องกันไม่ให้เกิดแผลเป็นไงก็จริงอยู่นะคะแต่ถ้าเราลบด้วยกำลังไฟที่แรงเกินไปหรือว่าไม่ได้เหมาะกับสภาพผิวแบบนี้ก็ทำให้ผิวเราเสียหายเยอะนะคะเสี่ยงกับการเป็นแผลเป็นได้เหมือนกันถ้าเราลบซ้ำๆถี่ๆเพราะผิวเขายังไม่ได้ฟื้นฟูเลยอาจจะทิ้งผิวไว้นิดนึงอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ว่ามันก็ดีกับตัวเรามากกว่าให้ผิวเราได้พักฟื้นเวลาเราไปลบซ้ำอีกรอบนึงจะได้ไม่เจ็บมากสำหรับเคสที่มีผิวบางมากๆนะคะหรือว่าลบซ้ำๆถี่ๆแล้วเนี่ยคุณน้ำก็จะแนะนำว่าให้ทิ้งผิวสักประมาณสองเดือนแล้วค่อยไปลบอีกรอบนึงเนี่ยนอกจากผิวเราจะแข็งแรงแล้วสังเกตได้เลยว่ารอยเลเซอร์เนี่ยค่ะมันก็จางลงได้ค่อนข้างดีพอไปลบซ้ำก็รู้สึกเจ็บน้อยลงแล้วก็เห็นผลได้ดีมากๆเลยนะคะไม่ต้องทรมานมากแบบนี้โอเคกว่าเนาะแล้วจะต้องลบกี่ครั้งคะคุณน้ำคิ้วมันถึงจะจางตรงนี้นะคะคุณน้ำขอบอกเลยว่าจำนวนครั้งในการลบเนี่ยขึ้นอยู่กับหนึ่งเลยเราสักมาบ่อยแค่ไหนถ้าสักแบบสมัยก่อนเนี่ยเขาจะลงค่อนข้างลึกแล้วก็จะใช้สีที่แบบแน่นมากนะคะยิ่งถ้าใครสักมาแล้วแบบมีสีเขียวๆแบบนี้ค่ะอาจจะใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะแต่ถ้าใครที่สักมานานแล้วไม่ได้ลงลึกแล้วก็ไม่ได้ซ้ำอาจจะเป็นไปได้ สองถึงสาม ครั้งก็จางได้เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะสียุคใหม่แล้วก็เทคนิคการสักแบบสมัยใหม่เนี่ยนะคะเขาจะไม่ลงลึกมากแล้วก็ใช้สีที่ปลอดภัยกับร่างกายนะคะคือถ้าปล่อยปกติเนี่ยมันก็จางได้อยู่แล้วแล้วถ้าเราอยากจะเอาออกเนี่ยค่ะแค่ไปเลเซอร์ประมาณสักหนึ่งครั้งหรือสองครั้งไม่เกินสามครั้งเนี่ยก็แทบจะเกลี้ยงแล้วแต่ถ้าใครที่รู้ตัวว่าสักมาหลายที่ม มากๆเลยแล้วก็ย้ำมาบ่อยมากๆเนี่ยจำนวนครั้งก็ทำใจนิดนึงนะคะแต่มันจะค่อยๆจางลงเนาะแล้วก็ปัญหาที่เรากังวลเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผลเป็นใดๆพวกนี้ถ้าหากว่าเราเลือกช่างที่เขามีความชำนาญการตรงนี้เราก็จะเบาใจไปได้เยอะเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญมันสามารถทำให้เราเนี่ยได้คิ้วเดิมคืนมาได้จริงๆแล้วก็ค่อยไปเลือกทำคิ้วแบบใหม่ที่เราต้องการการเลเซอร์ลบคิ้วออกทั้งคิ้วคุณน้ำก็ยังแนะนำว่าเป็นวิธีที่เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะแก้คิ้วนะเพราะว่ามันสามารถแก้ไขปัญหาได้จริงๆเราจะได้ไม่ต้องมีคิ้วที่สองที่สามมากวนใจเรานั่นเองค่ะและทั้งหมดทั้งปวงนี้นะคะก็เป็นวิธีการดูแลคิ้วหลังจากที่เราไปเลเซอร์มาแล้วคุณน้ำก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนที่เพิ่งไปเลเซอร์มาแล้วกำลังหาวิธีดูแลตัวเองอยู่หรือบางคนที่กำลังศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการลบคิ้วจะได้เอาข้อมูลตรงนี้ไปไว้ใช้ตัดสินใจนะคะใครที่มีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมสามารถสอบถามครูน้ำเอาไว้ได้เลยค่ะในใต้คลิปนี้ก็ได้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ละกันเนาะเวลาครูน้ำอัปเดตข้อมูลดีๆแบบนี้ทุกคนจะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปนี้ครูน้ำลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย